มึงตากูล้าแบบล้าอยู่ๆก็ล้าเลยเมื่อกี้อยู่ๆก็มองอะไรก็เบลอ
ทำไมวะไหนหันมาดิ โอ้ยเหี้ย โอ้ ทำไม
เดี๋ยววันกูต้องขึ้นไปยืนอยู่ข้างบน
ไม่บุ
เดี๋ยวกูมา
ดูงอนกูดูงอนกูงอนเขียวงอนเขียว
ผิดกัน
งอน โอ้ท่านหญิง ท่านหญิง ข้ามารับแล้ว
มีปัญหาความรัก มีปัญหาความรักปรึกษาหนูได้ค่ะ
ไอ้ไข่ไม่บังกูวะ
มีปัญหาความรักปรึกษาหนูได้
โอ้ท่านหญิงเธอ ยังคิดถึงฉันไหม
ไม่คิดถึงค่ะ
เมื่อสองเรา ท่านหญิงครับทำไมท่านหญิงกวนตีนอย่างเงี้ย โอ้ท่านหญิงข้ามารับแล้ว
โอ้ ไหน
ข้ามารับท่านที่ปราสาทแห่งน้ำไฟต้นคริสต์มาส
เอาอะไรมารับ ปราสาท มารับที่ปราสาท
ใช่
เป็นโรคประสาท
ท่านหญิงข้าขี่ม้าขาวเป็นเวลา3 วันเต็มๆขี่มาระยะทาง 80 ล้านไมล์
มึงเป็นสุสาครเหรอ มึงเป็นสุสาครเหรอขี่ม้าขาว
ขี่ม้านิลมังกรมา ขี่ม้าดูดม้าทะลุฟอยมาข้ามทวีปแอนตาร์กติกา
ดูดมาทะลุฟอง
ทะลุผ่านช่องแคบมริกาช่องคลอดบัดนี้ข้าพร้อมแล้วที่จะมารับนายหญิงกลับไปสู่อาณาจักรอันรุ่งเรืองของข้า
ข้าจะไม่กลับ
ทำไ
มานะ
มท่านหญิงเสียงแมนจัง
ขอเธอคืนกลับมา ได้หรือเปล่า
ทุกคน เป็นสักขีพยานการแต่งงานของข้ากับท่านหญิง
ก่อน
ทุกคน ท่านหญิงโปรดให้ข้าเห็นหน้าของท่าน ไอ้สัสเอ้ยโอ้ยเหี้ย
ท่านชาย ท่านชาย่
ไม
ท่านชาย ท่านชายท่านชายเจ๋อ โอ้ท่านชายโอ้ you touch my ทาลาลาอู้ลาลาดิงดอง
โอ้
ลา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 โอ้ยท่านชายหายไปไหน
โอ้ย
ท่านชาย
ไม่ ไม่ ไม่
เราจะกลับไปที่เดิม รับปัญหาปรึกษาหัวใจที่โต๊ะไม้เลยครับข้างๆข้างๆคนขายตู้
โอ้ ย
รับปัญหาปรึกษาหัวใจข้างๆคนขายตู้ที่โต๊ะไม้เลยครับ คนถือตู้มีปัญหาปรึกษาหัวใจไหมฮะ
จะเอาอะไรนะจะ
ฮะ เอา <laughs> รับคนปรึกษาปัญหาหัวใจStar Warz แลกอะไร Star Wars แลกกับ The Lord of the Ring เลย แลกกันเลยแหวนกระดาบคุ้ม
เดี๋ยว
<laughs> อุ้ย
เฮ้ยมีตัวอะไรด้วย
ไม่เกย์สิ
อุ้ยทำไมอย่างนั้นนะนายไหนตูดคนไหนตูดอะ
คนไหนมีตูดกรรมเทพสนใจแถมตังค์ให้ 4,000
ในป่าแห่งนี้ เต็มไปด้วยสัตว์ป่ามากมายโดยเฉพาะนกเหี้ยอะไรไม่รู้ที่แม่งร้องขณะที่กูยิงปืน
ผมสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างที่ต้นไม้ต้นนั้นมีเสียงนกมา
โอ้ท่านหญิง ท่านหญิงโปรดรับของขวัญจากข้า
อะไรเหรอ
ฉันกำลังขอร้องโอ้ผมทำเสียงให้มันน่ารักหน่อยได้ไหม
อะไรคะ มีอะไรจะให้หนู
ฉันกำลังขอร้องอ่อนวอนเธออย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้
ไม่เธอไม่มีสิทธิ์
ดู
ไม
นี่ท่านหญิงดู
่ ไหน
ของในมือข้า หัวกะโหลกของ
ใคร
ลิงชิมแปนซีสีแดง
ลิงชิมแปนซีสีแดง
ข้าเอามามอบให้เจ้าเพื่อ
โอ้
ที่จะแสดงถึงความรัก
โอเค
โอ๊ย ท่าน รับไปสิ
I'm so sorry
ข้าจะวางไว้
รับมาแล้ว
ข้าจะวาง
ไป
ข้าจะวาง
วางไว้วางไว้ตรง
ข้าจะวางข้าจะวาง ไม่ท่านต้องหันหลังก่อน ข้ามีเซอร์ไพรส์หันหลัง
หันหลัง ข้า
นั่นแหละ
จะปิดตาอยู่ตรงนี้ ข้าจะปิดตา นับ1 ถึง 10
ท่านสวยมากเลยท่านหญิง ตอนนี้ถ้า
เฮียหลุดด้วยเก็บของไปด้วย
เก็บไปแล้ว
เป็น report เลยฮะ